สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้ เราจะมาเปิดดวงกันว่า เมื่อดาวศุกร์ย้าย ราศีไหนจะมีแววที่จะชะตาพลิก รวยแบบฉุดไม่อยู่ รับทรัพย์กันแบบรัวๆเลยนะคะ เริ่มกันที่ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร งานที่คุณเคยรออยู่จะสมหวังล่ะค่ะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนการงานในหลังวันที่ 21 กันยายน 2567 คุณก็จะมีโอกาสดีในเรื่องงานที่คุณรอคอยอยู่ คุณอาจจะมีช่องทางที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หากคุณมีการลงทุนไว้ก่อน ช่วงนี้จะเริ่มเห็นกำไรค่ะ คุณจะแก้ปัญหาที่มีอยู่ก่อนให้ผ่านไปได้ดี และคุณอาจจะได้โอกาสใหม่ๆในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุม ช่วงนี้ดาวศุกร์ย้ายออกจากเรือนมรณะ คุณจะมีความสุขขึ้นนะคะ จะไม่แย่เหมือนก่อนหน้านี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ธุรกิจใหม่ ได้งานใหม่ และคุณก็มีเกณฑ์ที่จะบริหารการเงินได้ดีขึ้นด้วย ช่วงนี้มันผ่านช่วงที่คุณจะต้องจ่ายหนักไปแล้วนะคะ ข่าวดีกำลังจะมาถึงคุณในเรื่องของสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ ไม่ว่าคุณจะคิดหวังสิ่งใด คุณจะได้ดั่งปรารถนา ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ตอนนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนมรณะนะคะ คุณจะต้องมีความรอบคอบในเรื่องของการพูดจาสื่อสาร ต้องระมัดระวังให้ดีไม่ว่าคุณจะสื่อสารกับเพื่อนหรือคู่ครองหรือกับคนทำงาน เพราะอาจจะเกิดเรื่องที่ทำให้คุณเข้าใจผิดกับเขาได้ โดยที่คุณไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลย แต่สิ่งที่ออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเจตนาของคุณไม่มีอะไรเลย ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ ตอนนี้ดาวศุกร์ย้ายออกจากเรือนอรินะคะ ทุกปัญหาของคุณคลี่คลายค่ะ ผ่านช่วงที่ตกต่ำไปแล้ว คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ และโอกาสใหม่ ซึ่งจะมาช่วยผลักดันให้การงานของคุณเกิดความสำเร็จ เงินของคุณก็จะได้รับเยอะขึ้น ใครที่เคยโดนหลอกโดนโกง ก็จะมีช่องทางที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ และคุณจะมีคู่ที่พารวยนะคะ มีดวงที่จะได้สละโสดด้วยค่ะ ราศีพฤกษ์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน คนราศีพฤกษ์ ในช่วงนี้ คุณยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่อยากจะทำ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลตัวเอง การพัฒนาตัวเอง หรือการเสริมสวย ดวงของคุณในช่วงนี้ หากคุณยิ่งสวยจะยิ่งรวยนะคะ ให้คุณปรับโงเ่เฮงดูแลผิวพรรณให้ดีหน่อยค่ะ ก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น และคุณจะมีโชคมาจากความสวย หรือที่เรียกว่ามีรูปเป็นทรัพย์นะคะ เงินจะไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ และคุณจะเป็นหนึ่งในราศีที่จะมีดวงรวยแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเหนื่อย ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลสำเร็จเท่าใดนัก ลองผิดลองถูกมานานแล้ว หลังวันที่ 21 กันยายน คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ใช่คุณจริงๆ คุณมีดวงที่จะได้โชคใหญ่มาหล่นทับนะคะ โดยจะมีบุตรบริวารนำโชคมาให้ การงานที่พังก็จะกลับมาปัง จะมีคนมีบุญมาช่วยเกื้อหนุนคุณนะคะ เรียกว่าคุณจะได้โชคหล่นทับ เลยล่ะค่ะ ราศีกรกฎ หรือ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ คุณมีดวงที่จะได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะกระทบกับจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์บ้าง แต่คุณจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ support ค่ะ ยังมีเรื่องที่คุณจะต้องลุ้นต้องรอคอยอยู่ ให้คุณอดทนไว้นะคะ เพราะเพียงไม่นานจากนี้ คุณจะมีดวงที่จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตไปเจอโอกาสใหม่ๆ ที่สำคัญคุณอย่าสนใจคนอื่นมากไปนะคะ ให้รักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 14 กันยายน ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้คุณเดินทางแล้วจะได้รับโชคนะคะ ในช่วงนี้คุณมีดวงชีพจรลงเท้าค่ะ หากคุณมีการเดินทางคุณจะมีโชคนะคะ อาจจะไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัด อาจจะท่องเที่ยวหรือทำบุญ หรือคุณจะเข้าสังคมใหม่ๆ ก็จะได้รับโอกาสที่ดีขึ้น ได้มีโอกาสที่จะขยับขยายตำแหน่งการงาน เพียงแต่คุณอย่ายอมให้ใครเข้ามาเอาเปรียบคุณมากเกินไปนะคะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันในช่วงนี้ ประตูเงินประตูทองของคุณเปิดนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนการเงิน ทำให้ดวงการเงินของคุณฟื้นตัวดีขึ้น ประตูทรัพย์เปิดแล้วค่ะ จะมีคนนำเงินมาให้ หากคุณทำการค้าขาย ช่วงนี้จะค้าขายดี ลูกค้าเข้าร้านรัวๆเลยนะคะ หากคุณมีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องของคู่พารวยเลยค่ะ เป็นช่วงปลายปีที่ดีนะคะ เงินจะไหลเข้ามาดั่งน้ำไหลเข้ามาเลยล่ะค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพ คุณอาจจะเป็นโรคปวดหัวปวดท้องหรือภูมิแพ้นะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในช่วงนี้ ดาวศุกร์ย้ายออกจากเรือนวินาศค่ะ คุณผ่านช่วงที่ย่ำแย่ไปแล้วนะคะ ความเครียดที่มีอยู่ก็ผ่านไปค่ะ ให้คุณกลับมาดูแลเรื่องของความสวยงาม ให้สวยทั้งภายในและภายนอกจะดีกว่า ช่วงนี้คุณยิ่งสวยยิ่งรวยนะคะ คุณมีดวงที่จะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ สวยแล้วมีโชค สวยแล้วได้เงิน จะมีเด็กนำโชคมาให้นะคะ ชะตาของคุณพลิก รับทรัพย์รัวๆเลยค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพฤศจิกในช่วงนี้ จะมีคนเข้ามา support คุณนะคะ อาจจะมีคู่ครองหรือผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเพิ่มช่องทางให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้เจอเศรษฐีร่ำรวยมาช่วยดันคุณก็ได้ค่ะ ในช่วงนี้จึงอาจจะเป็นเวลาที่คุณจะต้องอาศัยบุญกับโชคดีแล้วล่ะค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู โชคพุ่งเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณเจอแต่เรื่องยากๆที่ท้าทาย แต่ความท้าทายกลับทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ คุณได้สร้างผลงานที่ดี ได้ฝึกปรือและพัฒนาตัวเองให้ดี จนเกิดความก้าวหน้า ดวงของคุณจึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ก่อนหน้านี้ดวงคุณไม่ค่อยดีนัก แต่หลังจากนี้โชคดีจะพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าใส่ คุณจะรวยขึ้นแบบงงๆเลยนะคะ เงินเข้าแบบฟุกๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ไว้ จากคอลัมน์ดวงโหราศาสตร์ของมติชนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ